กินกับผักอีเลิศ สวัสดีครับ มาครับพี่น้อง บรรยากาศฝนกำลังรินนะครับพี่น้อง มาจัดเนื้อคือเก่าล่ะครับ ฝนรินกะคิดอยากครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง เขียงเนื้อป๋าถวิลเจ๊เปิ้ลคือเก่าล่ะครับ ร้านเก่าเจ้าเดิมนะครับ ก้อยกบแคนหน้าป่าใหญ่จังหวัดอำนาจเจริญ เนื้อสดใหม่คุมื้อครับพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดจักตัวอำ โอ้ บรรยากาศ
ของหวานคือเก่า
บรรยากาศในร้านเพิ่นครับ เพิ่นปรับปรุงใหม่นะครับ เพิ่มขยายพื้นที่ขยายโต๊ะเพิ่มนะครับ ลูกค้าหลายยามเที่ยงๆ ครับพี่น้อง นี่มาเบิ่งพ่อครัวเพิ่นครับ ของแท้เลยครับเนี่ย
คือเก่า คือเก่าครับพี่น้อง จวดคือเก่า
เอาให้หมูลั่นแก๊ะๆ คือเก่าครับ
โอ้ มาครับ วัวตัว วัวตัวเลย
มาเลยครับเนี่ย
ครับ แฟนคลับก็มา ขอแต่แจ่วอันละ
หมูลั่นแก๊ะๆ เลย
ครับผม
มาพี่น้องมา มื้อนี้บรรยากาศฝนตกรินครับ บ่าวเชนได้เนื้อมานะครับ เบิ่งพุ้น เสือฮ้องไห้เด้อครับเนี่ย โอ้ย พี่ 30 กีบก็มี เนื้ออยู่ในถุงครับ เอาออกมาบ่ทันเบิด มื้อนี้สิมาปรุงแจ่วสูตรบ่าวเชนนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนำ นี่ครับ น้ำเพี้ยต้มสุกแล้วนะครับพี่น้อง บ่าวเชนต้มใส่เกลือนำจักหน่อย มา ขั้นตอนการปรุงกะบ่มีหยังมากมายครับพี่น้อง พริกป่น ข้าวคั่ว ชูรสนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ มาใส่ บ่าวเชนสิใส่อันนี้ก่อน พริกป่นนะครับ 2 ช้อน ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย มักเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อย <laughs> อยู่ในเฮือนเด้อครับพี่น้อง ข้างนอกฝนตกริน แต่ว่าก็เดี๋ยวสิไปตั้งโต๊ะอยู่ครับ เฮ็ดแจ่วกัน ข้าวคั่วนะครับ เอาแบบขุ่นๆ บ่าวเชนสิใส่ 3 ช้อนนี่ครับ 3 ช้อนพูนๆ ครับ สิขุ่นๆ จักหน่อย จัดแบบอั่วตั้วให้แน่เพิ่นว่า <laughs> ลางเทื่อก็มักแบบสดเนาะครับพี่น้อง อันนี้ผงนัวแล้วแต่ไผมัก เอาพอประมาณ <laughs> แล้วแต่คนมัก แล้วก็น้ำปลานะครับ น้ำปลานี่ต้องซิมไปนำนะครับพี่น้อง เพราะว่าตอนอูเพี้ยนี่บ่าวเชนใส่เกลือลงไปนำแล้ว คนให้เข้ากันครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับ แจ่วกินซอยจุ๊นี่ครับ คนแล้วก็ถ้าเราปรุงเรียบร้อยแล้ว เราต้องปล่อยให้ข้าวคั่วมันขึ้นประมาณจัก 10 ถึง 15 นาทีนะครับ จั่งเอาไปจุ มันจะอั่วตั้วนะครับ เบิ่ง บ่าวเชนสิคนให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง นี่ แจ่ว ขาดบ่ได้เลยก็คือ นี่ครับของแท้ เขียงเนื้อเจ๊เปิ้ลเพิ่นจัดให้คือเก่าครับพี่น้อง เบิ่ง มาพกใหญ่ๆ เลยครับ ดีสดนะครับ ดีสดดีแท้ หูลั่นแกะๆ นำอันนี้แหละครับ ดีที่บ่ได้ผ่านการปรุงนะครับพี่น้อง เบิ่ง มันสิลงบ่ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เหนียว เหนียวตุยๆ ขมอำลำนะครับนี่ เอาจนหูลั่นแกะๆ ขมตายบ่เอาเรื่องครับพี่น้อง ใส่ไปเลย นี่ เอา ตัวนี้ก็ขอดไว้นะครับ กินได้หลายมื้อเด้อครับพี่น้อง แช่ตู้เย็นไว้ ถ้าขมบ่พอเฮาก็จั่งเพิ่ม นี่ครับ ข้าวคั่ว ปล่อยให้ข้าวคั่วขึ้น ใส่ผักลงไปครับพี่น้อง ผักก็มีต้นหอม ใบบักนาวนะครับ แล้วก็หอมเปรย์ นี่ ใส่ไปเลย เบิ่งบาด โอ้ อั่วตัวแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ปล่อยไว้อีกจัก 10 ถึง 15 นาทีนี่ โอ้ย ลองเบิ่งกันนะ <laughs> เสือฮ้องไห้ ซิมแจ่วกันครับ ซิมแจ่วก่อน โอ้ เบิ่งมัน อั่วตัวเลยพี่น้อง เอาอีกจ้ะ <laughs> มีดเหี่ย เอกลักษณ์ของเสือก็คือ มันจะมันๆ หอมๆ นะครับพี่น้อง แซ่บ โอ้ สีกเลยครับเนี่ย 30 กีบ กินกับผักอีเลิศ เบิ่งสิซอยเบิ่ง โอ้ย เสืองามๆ เลยครับมื้อนี้ เบิ่ง มันแข็งเลยครับเนี่ย เสือเอิกบักพร้าวนะครับ กรอบๆ หอมๆ มันๆ นะครับ นี่ เมนูนี่ แข้วบ่ดี กินบ่ได้ <laughs> เบิ่ง อันนี้หม่องมันแข็งเลยครับเนี่ย นี่ ตัวนี้หม่องแข็งๆ แก่นๆ นะครับ แต่แซ่บเลยครับเนี่ย คุยแจ่วเบิ่งกันนะ คักหลาย เบิ่งพุ้น งามๆ เลยครับ มักแนวใดก็ซอยเอา มันแข็ง ซิมเลยครับพี่น้อง เฮ็ดแจ่วเฮาก็แล้ว ซิมเบิ่งก่อน ขาดหยังวะ กินไปปรุงไปนำ <laughs> ขาดขมบ่เหรอ เอา อีกจักหน่อยกันนะ โอ้ ลวงเด้นี่เนาะ <laughs> หูดันแจ๊ะๆ ละมื้อนี่ เฮ้ สดเอาเลย โอ้ เข้าท่าเว้ย ว้าว สิเบิดแล้วเว้ย ซิมไปซิมมาพี่น้อง โอ้ย เกือบมันแม่น้องลูกจี้บ่ท่วงตัวเนี่ย
เอาโลด เอาโลด
เพี้ย เนื้อ 30 กีบ พันเนื้อเบิ่งกันนะ เลยพันอัน เสือฮ้องไห้ เอา ตอนที่ใหญ่ๆ จักหน่อย เอาแบบนี้เลยพี่น้อง คุยแจ่วบัด โอ้ เอา คลิปนี้ มาเฮ็ดแจ่วให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวบ่าวเชนพาไปจัด เดี๋ยวจัดจานก่อนครับพี่น้อง ซอยเนื้อก่อน เนื้อก็ได้มาหลายเติบอยู่ เทิงนี่คันเทนา เบิ่ง เดี๋ยวสิซอยให้พี่ให้น้องเบิ่งนำจักคำ นี่ โอ้ย คู่ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง คู่คันแท กรอบๆ ด้วยครับนะ แซ่บ คักนะ